หัวหน้าคะ เรื่องผลการเลือกตั้งซ่อมนี่เราจะสรุปบทเรียนยังไง หรือจะมีการวิเคราะห์ที่จะแก้ไขข้อบกหรือว่าจุดอ่อนยังไงบ้าง
ก็ต้องขอเริ่มต้นในการขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวนครศรีธรรมราช เขตสามทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์และผู้สมัครของพรรครวมทั้งพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชเขตอื่นด้วยที่ทราบว่าหลายท่านก็ลงมาช่วยกัน แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้แก่กันนะครับ สำคัญก็คือขอบคุณท่านเลขาธิการพรรค กรรมการบริหารพรรค สสของพรรค สาขาพรรคสมาชิกทุกคนที่ลงไปช่วยกันคนละไม้คนละมือแล้วก็ได้สะท้อนความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในการไปช่วยรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งเที่ยวนี้ สำหรับผลการเลือกตั้งที่ออกมาก็เป็นเรื่อง ธรรมดา มันก็ต้องมีคนแพ้คนหนึ่งคนชนะคนหนึ่งซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็เคยทั้งแพ้ทั้งชนะมาล่าสุดในการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้รับชัยชนะในหลายพื้นที่นะครับซึ่งก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย การเลือกตั้งจะแพ้ชนะมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละกรณีไปสำหรับเที่ยวนี้ก็ต้องถือว่าเราประสบความสำเร็จ ระดับหนึ่ง นั่นก็คือว่าเสียงสนับสนุนจากพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชเขตสามที่ให้กับพรรคประชาธิปัตย์เพิ่มขึ้นกว่าการเลือกตั้งทั่วไปคราวที่แล้วถึงหมื่นกว่าเสียง ซึ่งอันนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่า เสียงสนับสนุน ที่ ชาวนครเขตสามมอบให้กับพรรคและผู้สมัครเนี่ยก็เพิ่มเติมขึ้นกว่าการเลือกตั้งทั่วไป อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ก็ต้องนำมา พิจารณาแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพรรคที่จะเดินหน้าต่อไป ประการที่สองก็คือ เที่ยวนี้ผู้ในการเลือกตั้ง ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ซึ่ง นำทัพ การเลือกตั้ง ครั้งแรกในชีวิตเพราะฉะนั้นประสบความสำเร็จขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่า เราก็มีคนรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพที่จะเป็นกำลังที่เข้มแข็งต่อไปในอนาคตได้ซึ่งนี้ก็เป็นไปตามเป้าหมายทิศทางของพรรคนะครับอันนี้ก็คือเบื้องต้นที่ขอที่จะเรียนให้ทราบครับ
ก็คือมองว่าคือแม้ว่าจะแพ้แต่คะแนนเราเพิ่มขึ้นแสดงว่าเราไม่ได้มีจุดอ่อนใช่ไหมคะ
เอ่อมันก็มีจุดอ่อนจุดแข็งกันทั้งนั้นแหละครับนะครับเพียงแต่ว่าอะไรที่พรรคคิดว่าจะต้องปรับปรุงพัฒนาเพิ่มเติมก็เป็นเรื่องที่เราก็ต้องทำเพราะว่าพรรคการเมืองทุกพรรคไม่เฉพาะประชาธิปัตย์มันก็ต้องเป็นพลวัต พลวัตก็คือการที่จะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเพื่อให้ทันกับสถานการณ์สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปซึ่งพรรคเข้าใจเรื่องนี้ดีครับ ซึ่งที่ผ่านมาเราก็ได้คุยกันแล้วก็เที่ยวนี้ก็คงจะมีการประเมินกันแต่ขอให้เป็นเรื่องเป็นการภายในในการที่จะเดินหน้าต่อไปทุกคนก็ไม่เสียกำลังใจทุกคนก็ยังมีกำลังใจที่เข้มแข็งดีเมื่อคืนก็ก็ทุกคนก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่ายังยังจะต้องสู้แล้วก็พาพรรคไปสู่ความสำเร็จเพิ่มเติมขึ้นในวันข้างหน้าต่อไปนะครับ
การเตรียมพร้อมเลือกตั้งซ่อมชุมพรกับสงขลาล่ะคะในเรื่องของตัวบุคคลเพราะว่า ถ้าแบบว่าเหมือนว่าเปิดตัวได้ก่อนคือมีความพร้อมก่อนอาจจะได้เปรียบอย่างเงี้ย
ความจริง สงขลาเราก็เพิ่งได้รับชัยชนะในการเลือกตั้ง
อบจ
นายกอบจมาเหนือคู่แข่งและก็ชนะเยอะด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าผมยังไม่อยากพูดถึงการเลือกตั้งซ่อมเพราะว่าขณะนี้ก็ต้องถือว่า ทุกท่าน ยังเป็นผู้แทนราษฎรอยู่จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะได้วินิจฉัยเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ขอให้รอตรงนั้นก่อนนะครับแต่ว่า ถ้ามีการเลือกตั้ง ซ่อมในเขตพื้นที่เดิมของพรรคเนี่ยพรรคก็จะต้องลงไปไปไปดู ว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรต่อไปซึ่งซึ่งพรรคก็มีหลักของพรรคอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ยังไม่อยากพูดไปก่อนล่วงหน้ารอศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
ค่ะ งั้นเรื่องปรับครม.